คลิปนี้นะคะแอนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจที่จะมาอเมริกานะคะ ย้ายประเทศกันเถอะทีมอเมริกาค่ะ แอนสนับสนุนให้มานะคะ แต่ว่ามาให้ถูกกฎหมายนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแอนช่อง Simple Life in USA ช่วงนี้แอนก็ได้ยินข่าวในเรื่องของการย้ายประเทศกันเถอะ เพื่อแสวงหาโอกาสที่ดีๆให้กับตัวเองค่ะ แอนก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่แอนได้ย้ายจากประเทศไทยมาที่อเมริกาค่ะ การมาอเมริกาได้ก็ต้องมีวีซ่าก่อนนะคะ สำหรับวีซ่าก็มีหลากหลายวีซ่านะคะ แต่แอนจะพูดถึงวีซ่าที่แอนสามารถเข้ามาอเมริกาได้ก็คือวีซ่า fiancé หรือวีซ่าคู่หมั้นค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการทำวีซ่าตัวนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบห้า เดือนนะคะ ช่วงที่เรารอวีซ่านี้นะคะ แอนก็แนะนำให้เพื่อนๆไปฝึก skill ค่ะ ฝึก skill ที่เราชอบเราถนัดนะคะ อย่างเช่นเป็นเสริมสวยนะคะ ก็ ฝึกในเรื่องของทำเล็บนะคะ ต่อขนตาทำผมนะคะ หรือว่าถนัดในเรื่องของการทำกับข้าว เราก็ฝึกไปทำกับข้าวอาหารไทยนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะมาขายที่อเมริกานะคะ หรือว่าฝึกใน รายการอื่นๆที่เราสนใจที่เราถนัดนะคะ เพื่อที่มาอยู่อเมริกานี้เราจะได้ความรู้นั้นมาแล้วก็มาต่อยอดที่นี่นะคะ เมื่อเรามาถึงที่อเมริกาแล้วนะคะ แอนก็แนะนำให้เพื่อนๆไปเรียนฝึกภาษาค่ะ ภาษาขั้นพื้นฐานนะคะ โดยการเรียน อี เอส แอล ค่ะ ส่วนสำหรับตัวแอนเองนะคะ แอนก็ไปเรียนภาษา อี เอส แอล ค่ะ โดยที่เราจะต้องไปสอบวัดผลก่อนนะคะ ว่าเราอยู่ระดับไหน ตอนที่แอนมาแอนก็สอบวัดผลได้ระดับที่หกนะคะ คือเลเวลหกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่แอนไม่มั่นใจในตัวเองในเรื่องของภาษานะคะ แอนก็ ไปเรียนในเลเวลห้า ซึ่งเลเวลห้านี้ก็คือจะเป็นพวก ไวยากรณ์ต่างๆนะคะ ให้เราแน่นขึ้นนะคะ แอนก็เรียนเลเวลห้า เลเวลหก เลเวลเจ็ด เลเวลแปด เลเวลเก้านะคะ แล้วก็เลเวลสิบนี้แอนไม่เรียนนะคะ เนื่องจากว่าแอนคิดว่าแอนได้พอสมควรแล้ว หลังจากนั้นแอนก็ ไปสอบขับรถค่ะ ซึ่งการสอบขับรถนี้เราก็ข้อเขียนเนาะ เป็นข้อกา แล้วก็ จะต้องทดสอบในเรื่องของการขับด้วยนะคะ และการมาอยู่เมืองนอกนี้ ถ้าเราขยันเราก็จะไม่อดตายนะคะ ในอเมริกานี้ค่ะก็จะมีคนอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ก็ยังทำงานอยู่นะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยเนาะ เวลาที่เราเข้าไปรับสมัครบางบริษัทนี้เขาจะจำกัดอายุนะคะ อายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่อเมริกาถ้าคุณขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานนะคะ เขาก็จะไม่เกี่ยงอายุเลยค่ะ เขาจะ ดูจากความสามารถของผู้สมัครมากกว่านะคะ และในอเมริกานี้งานที่คนไทยมาแล้วชอบทำที่สุดก็คือร้านอาหารค่ะ เนื่องจากว่าก็เป็นการฝึกภาษาไปด้วยนะคะ แล้วก็มีคนไทยอยู่ด้วยกันก็สามารถพูดคุยเป็นภาษาไทยแล้วก็ช่วยเหลือกันได้ด้วย แล้วก็อีกอย่างก็แนะนำให้ไปที่วัดค่ะ เพราะว่าวัดไทยนี้ก็จะมีคนไทยไปรวมตัวกันนะคะ หาเพื่อนนะคะ หาเพื่อนพูดเพื่อนคุย หางานคุยกับเขานะคะ แล้วก็เรายังได้กินอาหารไทยอร่อยๆด้วยค่ะ มีอาหารทุกเมนูเลยค่ะ และงานประเภทเสริมสวยทำเล็บทำผมเป็นงานที่รายได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่อเมริกานะคะยังมีงานที่หาง่ายด้วยก็คือพี่เลี้ยงเด็กค่ะ พี่เลี้ยงเด็กนี้สมมุติว่าถ้าเรามี ลูกอยู่แล้ว แล้วก็เราก็รับเด็กจากที่ อื่นมาเลี้ยงเราก็สามารถที่จะสร้างงานได้ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นงานที่เลี้ยงแมว เลี้ยงหมา จูงหมาเนี่ยค่ะ จูงสุนัขเนี่ยค่ะ เป็นชั่วโมงรายได้ดีด้วยค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวแอนเองนะคะ เมื่อแอนได้ไปเรียน อี เอส แอล ได้ สอบขับรถเสร็จแล้วแอนก็ไปทำงานค่ะ เริ่มแรกที่แอนไปทำงานนะคะ ก็ไปทำงานที่ร้านอาหารจีนค่ะ แต่ว่าเป็นการเสิร์ฟเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าแอนอยากได้ภาษาที่ มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็ได้พูดคุยกับลูกค้าด้วย แต่แอนก็ทำได้อยู่หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาแอนก็คุยกับสามีนะคะ ว่าอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วเราก็มาได้ ทำ Airbnb ค่ะ เราได้ซื้อบ้านแล้วก็ทำเป็นห้องเช่าให้กับคนที่นี่เขาเช่านะคะ บริเวณที่แอนทำนี้ก็จะอยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ Ohio State ค่ะ ก็จะมีนักศึกษาไปเช่าหรือไม่ก็คนจากที่อื่นนะคะ เขาก็จะมาทำงานที่ใกล้ๆบริเวณมหาลัย อย่างเช่นโรงพยาบาล แล้วก็ มหาลัยค่ะ แล้ว ลูกค้าก็จะ ก็จะเยอะพอสมควรนะคะ เป็นรายได้ที่ดีเลยค่ะ แล้วแอนก็สามารถที่จะอยู่ที่อเมริกาได้นะคะ โดยที่แอนก็ทำงานเป็นเจ้านายของตัวเองค่ะ และสุดท้ายนี้คลิปนี้นะคะ แอนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจที่จะมาอเมริกานะคะ ย้ายประเทศกันเถอะทีมอเมริกาค่ะ แอนสนับสนุนให้มานะคะ แต่ว่ามาให้ถูกกฎหมายนะคะ ก็คือการเข้ามาจะต้องถูกกฎหมาย ถ้ามาไม่ถูกกฎหมายแล้วคุณจะต้องโดนกดขี่นะคะ แล้วก็จะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยนะคะ แอนจึงสนับสนุนให้เพื่อนๆที่จะเข้ามาเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็มาทำงานที่นี่ค่ะ ถ้าขยันอยู่อเมริกาไม่อดตายนะคะ มีแต่ร่ำรวยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมและรับฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวในอเมริกาอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับวีซ่า fiancé หรือวีซ่าคู่หมั้น เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอนจะเข้ามาตอบคำถามให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
When I'll be coming home, then I'll be at your door.